เมื่อคืนเข้าไปฟังชาวต่างชาติที่เป็นชาวสวีเดนนะคะ พูดถึงหนึ่งในร้านนวดไทยในสวีเดนค่ะ ที่อยู่จังหวัด Malmö เนาะ Malmö เนี่ยคือเป็นเมืองอันดับที่สามของประเทศสวีเดนนะคะเผอิญเมื่อคืนนี้เข้าไปฟังอ่าเท้าความก่อน เรื่องของเรื่องคือเรามีแผนที่จะไปเมืองไทยกัน แล้วพอดีคุณสามีนะคะ เข้าไปดูช่องสีแดงเนาะ YouTube อ่าแนะนำการท่องเที่ยวเพราะปีนี้กะว่าจะไปเช่าบ้านอยู่ เช่าบ้านเนาะ จากที่พักโรงแรมอยากจะเช่าบ้านแล้วให้เด็กๆรับบรรยากาศความเป็นไทยเนาะเช่าบ้านนู่นนี่นั่นเนาะจะลองเช่าบ้านอยู่ แต่ทีนี้เนี่ยเขาพอคุณซีเจให้นิวดูเนาะว่าชื่อช่องคนนี้เป็นอย่างนี้นะนิวบอกคนนี้นิวเคยเห็นเขาเคยไลฟ์ที่ TikTok เนาะแล้วเพื่อนก็เลยไป search หาชื่อเขาปรากฏว่าเมื่อคืนนี้เขาไลฟ์ค่ะเขาไลฟ์เขาชอบไลฟ์เขามีแฟนเป็นคนไทยเนาะแต่แฟนเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันไม่ได้เป็นแฟนอันนี้เราไม่รู้เนาะคือเขาเช่าเช่าห้องอยู่ที่หัวหินนะถ้าจำไม่ผิดเขาก็โปรโมทการไปอยู่ที่เมืองไทยเนาะนู่นนี่นั่นตามสไตล์เขาเนาะกับแฟนเขาที่เป็นคนไทยเนาะทีนี้เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเขาขึ้นไลฟ์สดที่ TikTok เนาะแล้วก็มีคนแจมเข้ามาคนสวีเดนเนาะแต่เขาพูดสำเนียงของสโกเน่นะคะ ฟังแบบเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเหมือนคนละภาคกันเนาะก็เลยนิวก็เลยเข้าไปไปฟังตอนแรกก็แฟนเขาผู้หญิงเนาะคนไทยอ่ะใช้ช่องของคนเนี้ยที่เป็นเจ้าของช่องเนาะอ่าเอามาขึ้นไลฟ์แล้วก็ทักทายเพื่อนๆเนาะชาวสวีเดนด้วยทั้งคนไทยแล้วก็คนสวีเดนเนาะทีนี้เนี่ยอ่านิวก็ดูคือไปดูว่าเขาโปรโมทเกี่ยวกับสถานที่ราคาเช่าห้องเป็นยังไงเนาะเราอยากจะเข้าไปดูเพราะคุณซีเจเขาบอกว่าเห็นที่ YouTube แต่ไม่ได้เห็นที่ TikTok แล้วเพราะคุณซีเจเขาไม่ได้เล่น TikTok ก็ไม่เขาออกจากตรงนี้แล้วเนาะระบบตรงเนี้ยนิวก็เลยเข้าไปฟังเข้าไปดูไปไล่ดูเนาะปรากฏว่าเขาไลฟ์สดก็เลยอยากไปดูว่าเวลาไลฟ์สดสไตล์เขาเป็นยังไงเนาะแฟนเขาด้วยแต่ปรากฏว่าแฟนเขานอนหลับแล้วทางเจ้าของช่องเนาะก็มาไลฟ์แล้วพอดีมีเหมือนกับว่ามีแขกเชิญขึ้นเข้ามามาพูดเนาะมาแบบทักทายกันแล้วก็เล่น พี เค กันเหมือนแบบว่ากดแข่งกันนะเนาะเอาคะแนนนู่นนี่นั่นเนาะของขวัญนะแล้วก็มีบางช่วงบางตอนนิวก็เข้าไปดูเหมือนกับว่านิวออกมาแล้วก็ถือว่าไม่ได้มีสาระอะไรก็คือเข้าไปดูทำความเข้าใจแล้วก็ออกมาไม่ได้ใส่ใจอะไรเนาะปรากฏว่าก่อนพอดีนิวจะนอนเนี่ยนิวก็ก็ไล่ดู TikTok นู่นนี่นั่นตามภาษานิวก่อนนอนเนาะ เอ ไอ ทางยู TikTok ก็ส่งเข้ามาอีกว่าเนี่ยคนนี้ไลฟ์นะ เพราะนิวไปดูไลฟ์อีก ไปดูไลฟ์กามินกับน้องชาลีอะ เธอเอิญไถไปไถมามาเจอไลฟ์ของตาคนนี้เนาะ เจ้าของเออคนเนี้ยคนสวีเดนเนาะ ปรากฏว่ารอบนี้มีแขกขึ้นมา พี เค มาพูดมาแลกเปลี่ยนความเห็น แล้วนิวก็อ่านข้อความเนาะ มันไปสะดุดตรงที่ทำให้นิว จอดแล้วก็ฟังเนาะ มีข้อความในนั้นนะพยายามพูดให้แขกที่เข้ามาทักทายเจ้าของห้องนะคะ พูดถึง ร้านนวด ร้านนวดที่ ร้านนวดไทยที่ไปมาเมื่อวานนี้ที่ Malmö เนาะ เขาก็เขียนแบบนี้นิวก็เอ๊ะใครเนาะ แต่เขาไม่ เขาใช้แบบนามแฝงเข้ามาเนาะ เหมือนพยายามให้แขกคนเนี้ยพูดเล่าเนาะ เล่าว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วพอดีแขกคนเนี้ยไปอ่านข้อความก็เห็นเขาก็เลยตอบ เหมือนนางก็ตอบแบบ แต่นางก็พูดภาษาแบบว่าสโกเน่เนาะ ผสม ซึ่งฟัง ฟังจับใจความได้บางส่วน เขาพูดประมาณว่าเขาไปนวด ร้านนวด ร้านนวดหนึ่ง ร้านนวดไทยนะคะ ฟลากก็คือธงชาติไทยอะ เขาพูดเนาะ ไปนวดแล้วเขาแบบว่าถอดเอพนักงานนะให้เขาถอดหมดเลย ถอดเสื้อผ้าหมดเลยเนาะ แล้วก็ทำการนวด นวดไปนวดมาเขารู้สึกว่ามีอะไรแบบโน้มน้าวเขาอะ แล้วเขาก็บอกไม่ไม่ไม่เนาะ แล้วผู้ แล้วพนักงานนวดก็แบบเหมือนกับว่าต้องการที่จะ ยังไงอะ แถมงานเสริม รอบนอกให้เขาเนาะ เขาบอกว่าไม่ไม่เขาเขาปฏิเสธเนาะ คือเขาพูดทีเล่นทีจริงเนาะ แล้วก็ตอบโต้กับคอมเมนต์ข้างล่างที่คอมเมนต์เข้ามาว่า ตกลงอะไรยังไง ตกลงจ่ายเงินสดหรือว่าสวิตเงินเนาะ เขาบอกแล้วเขาก็พูดเชิงเล่นเชิงจริงว่าโชคดีที่ฉันไม่ได้ไม่ โชคดีที่ฉันเอาเงินสดไป พอไปมามาพูดอีกครั้งว่า เขาให้ฉัน double Swiss ก็คือจ่ายเงินสองรอบเนาะ แยก คือเขาพูดแบบเชิงเล่นเชิงจริง ซึ่งเจ้าของช่องนะคะ ก็พยายามหาว่าอย่าลงรายละเอียดเยอะ เดี๋ยวช่องเขาปลิวเนาะ เพราะมันจะผิดกฎ นิวก็แบบให้ก็คือแบบก็ไปอ่านคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เหมือนคอมเมนต์ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์จะพูดแบบว่าไปในทางไม่ดีของผู้หญิงไทยเนาะ แล้วก็มีบางคอมเมนต์ก็จี้ถามว่าตกลงคุณได้ซื้อกินไหม ซื้อไหมอะไรเงี้ย นางก็หลีกเลี่ยงที่จะตอบเพราะมันผิดกฎหมาย ตรงเนี้ยมันทำไม่ได้ เขาคงจะรู้แหละว่าเขาพูดไม่ได้ว่า ซื้อหรือไม่ซื้อเนาะ เพราะถ้าเกิดเขาตอบว่าซื้อปุ๊บตำรวจลงเลยนะคะ จับคนนี้นะคะ คนขายก็จะโดนในเรื่องของอ่าทำเงินดำ เพราะว่าขายเนี่ยไม่ผิดกฎหมาย แต่คนซื้อผิดกฎหมาย กฎหมายที่สวีเดนนะคะ แต่คือเขาพูดแบบหลีกเลี่ยงอะแต่ตรงนั้นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่ามันมีข้อมันมีคอมเมนต์หนึ่งถามว่าคุณจะแต่งงานคุณชอบเขาไหม เหมือนเหมือนเป็นการแซวเนาะ แล้วคนเนี้ยแขกที่มาช่องนี้นะคะก็บอกว่าจะให้ฉันแต่งงานกับผู้หญิงแบบนี้เหรออะไรคือนางพูดแบบ ไม่ให้เกียรติพนักงานนวดเลยนะคะ ซึ่ง นิวไม่รู้ว่าตื้นลึกหนาบานจริงไม่จริงอันนี้เนี่ยไม่รู้ แต่นิวรู้สึกยังไงอะ ตกใจกับคอมเมนต์ เพราะคอมเมนต์ที่ ที่ที่แสดงความคิดเห็นเข้ามาเนาะมีแต่คอมเมนต์ที่แบบไม่เป็นในแนวทางที่ดี พูดถึง พนักงานร้านนวดเนาะไปในทางที่เป็นการแบบเล่นกันอะเหมือนไม่ให้ราคา คนทำอาชีพนี้นะคะ บางคนนะคะ ซึ่งนิวก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงเรื่องมันจริงหรือไม่จริงเนาะแต่คือเขาเอามาพูดว่าเขาไปนวด ร้านนวดไทยนะคะ แห่งหนึ่ง ในจังหวัด Malmö แต่เขาไม่ได้ระบุชื่อนะคะ เพราะก็มีคอมเมนต์หลายคนพยายามถามว่าร้านไหน คุณทำอะไรยังไงเนาะคือพยายามจี้ถาม นิวคิดว่าเขารู้ว่า limit เขาควรที่จะต้องเล่าได้มากแค่ไหนแค่ไหนเนาะและอย่างเจ้าของช่องเขาก็พยายามหาว่าอย่าพูดลงรายละเอียดมาก เจ้าของห้องพยายามเบี่ยงเบนให้พูดเรื่องอื่น แต่นางก็อยากจะเล่าเหมือนนางแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนางบ้ายอบ้าจี้ในเรื่องของตอบคอมเมนต์เนาะนางอ่านคอมเมนต์แล้วนางก็ตอบ ตรงนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบ อ่า นิวไม่มีความคิดเห็นนะคะ เพียงแต่ว่าอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า เออเนี่ยเขามันมีการพูดถึงเนาะ มันมีการแบบว่า เอาเอาแบบพนักงานมาพูดเป็นแบบมาวิจงวิจารณ์กันเนาะ ผ่านโซเชียลแล้วก็ตีวงกว้าง ซึ่งเนื้อซึ่ง ตื้นลึกหนาบางเป็นยังไงเราไม่รู้ไม่รู้ว่า พนักงานร้านนวดนั้นทำจริงหรือเปล่าแบบโน้มน้าวเขาจะทำรอบนอก คือแบบว่าโน้มน้าวทางผู้ชายเนาะ และในมุมกลับกัน อีจ่าผู้ชายคนเนี้ย ไปจริงหรือเปล่า พูดเกินความเป็นจริงหรือเปล่าเราหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ แต่เขาหยิบยกมาว่าเขา ไปนวดร้านนวดไทยร้านหนึ่งใน จังหวัด Malmö นะคะ และที่เขาตอบเนี่ย ซึ่งเขาไม่ได้เป็นคนเริ่มประเด็นนะคะเผอิญเขาไปเห็นข้อความคนคนหนึ่งที่พิมพ์เข้ามาว่า Berätta om thai massage i Malmö ให้เขาให้ให้เล่าเนาะซึ่งข้อความเนี่ยเหมือนมีการก๊อปแล้ว แบบย้ำอะย้ำย้ำจนนางเข้าไปเห็นแล้วนางก็ตอบแล้วนางก็พูดเป็นเรื่องตลก ซึ่งเจ้าของห้องเขาก็พยายามฮะแต่นางก็พูดเป็นเรื่องตลกเนาะตรงนี้ประเด็นตรงนี้ที่นิวมาพูดให้ฟังก็คือ อยากจะบอกว่า เราทำจริงไม่จริงเราไม่รู้ เราไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่อยากให้รู้ว่าถ้าเกิด อยากให้รู้ว่า อ่ารอบข้างนอกเนี่ยเขามีการวิจารณ์ พนักงานที่ทำร้านนวดไทยนะคะประเทศในประเทศสวีเดนน่ะ เขามองว่าเราไม่ค่อยเด็ดแบบ เหมือนเขาไม่เชื่อใจว่า เหมือนเขาตีราคาแบบค่อนข้างที่จะถูกมากๆกับคนที่ทำอาชีพนี้เนาะเพราะนิวอ่านจากคอมเมนต์ที่ทุกคนคอมเมนต์มาไม่มีดีเลยไม่มีการปกป้องเลยซึ่งเป็นอะไรที่แบบ น่ารู้สึก ตกใจเนาะกับกับความคิดเห็นของคนต่างชาติที่มีต่อ ร้านนวดไทยในประเทศสวีเดนเนาะซึ่งอาจจะไม่ทุกร้าน แต่ผลพวงอะไปเกือบทุกร้านทุกคนที่ทำงาน อาชีพนี้เนาะซึ่งมันก็จะเหมือนปลาเน่าตัวเดียวแล้วก็กระจายความเหม็นความเน่าเฟะไปถึงกับคนไปไปไปกระทบคนอื่นเนาะตรงนี้นี่ก็อยากจะมาแบ่งปันค่ะคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะแบ่งปันเท่านี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ หมดเวลาพอดีค่ะต้องรีบ